สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาวาดรูปน้องหมานะครับ สีชอล์กเริ่มที่วาดตาก่อนนะครับ ผมจะลงสีที่เข้มก่อน คัดแสงคัดเงา ตามด้วยสีเขียว ใช้มือขยี้ขยี้อัดเนื้อสีเข้าไปในกระดาษก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้สีดำคัดขึ้นมา เพื่อเช็คความเป็นไปได้นะครับ หลักของสีชอล์กก็จะมีวางสี เบลนสี เกลี่ยสี อันนี้จากประสบการณ์นะครับ สีเขียวที่ลงไปรอบแรกมีประโยชน์ครับ 1 เป็นสีพื้น 2 เป็นสีบรรยากาศครับ กลับมาครับ อัดสีให้เต็ม คัดด้วยสีเนื้อด้วย อันนี้เป็นดินสอกาไฟเอามาลองดูนะครับ มันจะเงาเงาหน่อย ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ ลงซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะอะไร เพื่ออัดเนื้อสีเข้าไปในกระดาษครับ พอได้ที่ก็ค่อยคัดเอาอีกทีนึง สีดำอาจจะแข็งไป เราก็จะเพิ่มสีบรรยากาศเข้ามาหน่อย สีน้ำตาลบ้างอะไรบ้าง ตาก็อาจจะมีส่วนสว่างก็จะมีสีฟ้าสีน้ำเงินแจมๆเข้ามานิดนึง จะได้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยครับ ถ้าเป็นสีโทนเดียวเลย จะกระด้างไปมองแล้วอาจจะเหมือนสัตว์ที่ตายไปแล้ว พูดถึงดวงตาก็จะมีน้ำไปหล่อเลี้ยงดวงตานะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นของที่มันวาว เราควรใช้สีขาวหรือสีอ่อนๆไปสะกิดแสงหน่อยนะครับ พอดวงตาเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เราก็ขยายรอบๆออกมานะครับ ตามจริงผมจะเขียนรวมๆไปก่อนเลยทั้งหมด แต่การที่จะมาเขียนให้เพื่อนๆดูการเจาะไปทีละจุดอาจจะทำให้ได้ประโยชน์มากกว่านะครับ สีหลักๆที่ลงแรกๆก็จะเป็นสีออกโทนน้ำตาลประมาณนี้นะครับ การวาดดวงตาของน้องก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ จากนั้นมาดูการลงสีโดยรวมกันเลยครับ พอลงสีรวมๆผมก็จะลงเขียวไว้ก่อนนะครับ สังเกตจะมีสีเขียวโดยส่วนมากนะครับ คือเรายังไม่คัด เราตั้งใจให้เป็นสีพื้นอยู่แล้ว จมูกก็เป็นส่วนที่เข้มสุดเหมือนกัน ใส่ใจนิดนึงก็จะทำให้น้องมีเสน่ห์ขึ้นมาได้ครับ จากดวงตาของน้องนะครับเพื่อนๆ อาจจะมีความเศร้านิดนึง เนื่องจากน้องได้เสียไปแล้วนะครับ ลูกค้าเล่าให้ฟัง ผมเสือกอินวาดตาเศร้าเฉยเลย การอินกับแบบหรือต้นแบบที่จะให้วาด มีส่วนทำให้ภาพเหมือนต้นฉบับมากขึ้นครับ นึกภาพตอนเราเด็กๆนะครับ คุณครูบอกให้เราวาดรูปโรงเรียนของหนู ในรูปก็จะมีคุณครูประจำชั้น ก็วาดตามสไตล์เด็กๆแหละครับ ถ้าตามอนาโตมี เรื่องสัดส่วนก็ไม่เหมือนอยู่แล้ว แต่มองแล้วใช่ครับ ใช่คุณครูประจำชั้นของเราครับ อันนี้คือเรารู้สึกกับคุณครูประจำชั้นของพวกเรา เวลาวาดแม้ทักษะจะไม่เยี่ยมยุทธสักเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกแล้วยังไงก็ใช่ครับ นี่แหละครับศิลปะ ล่ายยาวไปเลย กลับมาครับ ก็เก็บขนน้องๆ เพิ่มสีบรรยากาศเข้าไป คัดแสงคัดเงาครับเพื่อนๆ สีบรรยากาศมองในต้นแบบอาจจะไม่เยอะเท่านี้นะครับ เราซึ่งเป็นช่างวาดรูป เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ เพื่อความสวยงามครับ วันนี้ร่ายมาเยอะทีเดียวครับเพื่อนๆ จับใจความได้เคล็ดลับอันไหนก็นำไปปรับใช้กันนะครับ คลิปยาวก็จะนำประสบการณ์ต่างๆ ที่เคยผ่านมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ วันนี้ก็อาจจะพอแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วค่อยมาต่อกัน รอชมคลิปหน้าได้เลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้นำผลงานสีชอล์กที่เสร็จแล้วมาฝากเพื่อนๆก่อนจากนะครับ